เอวาสตอรี่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ สำหรับคลิปในวันนี้พี่เอวานำเสนอเมนู โดนัทนวดมือแบบอบนะคะ เอาละค่ะ ถ้าก่อนอื่นนะคะ ไปดูส่วนผสมกันก่อนเลยค่ะ เอาละค่ะ มาลงมือทำกันเลยค่ะ เราก็มาผสมส่วนผสมของเหลวกันก่อนนะคะ ซึ่งก็จะมีน้ำตาล ห้าสิบ กรัม นมจืด จากนั้นแล้วก็คนให้น้ำตาลละลายนิดนึงนะคะ แล้วก็เติมยีสต์ลงไปค่ะ สองช้อนชานะคะ ค่ะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันค่ะ จากนั้นตอกไข่ลงไปค่ะ สองฟอง ตีส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วก็เติมกลิ่นวานิลาลงไปค่ะ ถ้าใครไม่ชอบกลิ่นวานิลาก็ไม่ต้องใส่นะคะ ซึ่งเรา เอ่อ พี่จะใส่ไปเพื่อดับกลิ่นไข่ค่ะ ตีส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็มาผสมส่วนผสมของแห้งกันค่ะ ก็จะมีนะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ ร่อนแป้งนะคะ จากนั้นเราก็ใส่เกลือลงไปค่ะ จากนั้นเราก็มาผสมในส่วนของเหลวลงไปในส่วนผสมของแห้งนะคะ โดยเราจะทยอยผสมลงไปทีละน้อยค่ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็พักแป้งไว้ สิบ นาทีก่อนค่ะ เพื่อให้กลูเตนเขาทำงานก่อนนะคะ ผ่านไปสิบนาที เราก็นำแป้งที่ได้มานวดค่ะ ซึ่งในคลิปนี้พี่จะนวดมือนะคะ แป้งจะออกเหลวนิดนึงค่ะ เราจะทำการนวดนะคะ สิบถึงยี่สิบ นาทีค่ะ จนกว่าแป้งของเราจะเนียนนะคะ ไม่ติดโถผสมของเราค่ะ และเราก็จะทยอยเติมน้ำมันพืชลงไปนะคะ โอเคค่ะ เมื่อนวดได้ที่แล้วเราก็ปิดฝาโถผสมแล้วก็พักแป้งประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ นาทีนะคะ ผ่านไปค่ะ แป้งขึ้นเป็นสองเท่านะคะ เราก็นำมานวดเพื่อไล่ฟองอากาศออกไปนะคะ โรยแป้งนวลนะคะ แล้วก็นำแป้งที่ได้ออกมานวดเพื่อไล่ฟองอากาศ แล้วก็ใช้ไม้คลึงหรือว่าใช้มือนะคะ ตบๆให้เป็นแผ่น เราจะให้แป้งหนาประมาณสักเซนหนึ่งนะคะ จากนั้นเราก็ใช้พิมพ์มากดค่ะ ซึ่งวันนี้พี่มีพิมพ์รูปโดนัทมีสามรูปนะคะ เมื่อกดแป้งหมดแล้วนะคะ ก็นำแป้งใส่ถาด นำผ้ามาปิดเพื่อที่จะพักแป้งนะคะ เราจะพักแป้ง สี่สิบห้า นาทีเพื่อให้แป้งขึ้นเป็นสองเท่านะคะ โอเคค่ะ ผ่านไป สี่สิบห้า นาที เราก็นำแป้งที่ได้นะคะ เราจะทาหน้าด้วยนมจืดแล้วก็นำเข้าเตาอบนะคะ เราจะอบที่อุณหภูมิหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศา สิบห้า นาทีค่ะ โอเคค่ะ ขนมสุกดีแล้ว เราก็นำออกมานะคะ แล้วก็ทาหน้าด้วยนมจืดอีกรอบนึงค่ะ จากนั้นเราก็ พักขนมโดนัทของเราไว้ในตะแกรงก่อนนะคะ เอาละค่ะ เรามาผสมน้ำตาลเคลือบโดนัทกันค่ะ ก็จะมีนะคะ น้ำตาลไอซิ่งนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ น้ำมันพืช หนึ่งช้อนโต๊ะ นมจืด สามช้อนโต๊ะนะคะ โดยที่เราก็หยดกลิ่นวานิลาลงไปสัก หนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ แล้วเราก็ ทยอยตักนมนะคะ ไปผสมกับน้ำตาลไอซิ่งกับส่วนผสมที่เราผสมไว้ค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากัน นมนะคะปรับรสได้ค่ะ เพราะว่าเราจะดูความข้นของ เนื้อน้ำตาลของเรานะคะ ว่าได้ที่ไหม โอเคค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ต่อมานะคะ ถ้าเราอยากได้สีโกโก้ก็คือเราผสมโกโก้ลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เมื่อผสมโกโก้ลงไปเราจะแบ่งออกมาจากสีขาวนะคะ แล้วก็ผสมโกโก้ลงไป ถ้าว่าหนืดไปนะคะ ก็เติมนมจืดลงไปได้อีกสักช้อนหรือสองช้อนค่ะ โอเคค่ะ ต่อมาเราก็มาเคลือบหน้าโดนัทกันค่ะ แล้วแต่เราจะเล่นลวดลายนะคะ น้ำตาลไอซิ่งนะคะ ถ้าวางไว้นานๆ เขาก็จะ แข็งตัวขึ้นนะคะ ให้เรารีบๆ เคลือบแล้วก็วาดลวดลายกันเลยนะคะ ในคลิปพี่จะใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ ในการ วาดลวดลายค่ะ ลวดลายก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะชอบแบบไหนนะคะ วาดได้ตามใจชอบเลยค่ะ ถ้าต้องการสีเพิ่มนะคะ ก็สามารถใส่สีผสมอาหารได้ค่ะ พาเด็กๆทำที่บ้านก็น่าสนุกดีนะคะ เด็กๆจะได้ไม่เบื่อ และเขาก็ได้กินขนมด้วยค่ะ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้ว เคลือบหน้าโดนัทของเรา น่ากินใช่ไหมล่ะคะ เอาละค่ะ มาดูเนื้อข้างในของโดนัทของเรานะคะ ค่ะ เขาจะออกนุ่มนะคะ รสชาติหวานเข้ากันดีมากเลยค่ะกับน้ำตาล ซึ่งตัวแป้งก็จะไม่ก็จะไม่หวานมากนะคะ จะมาหวานน้ำตาลเคลือบค่ะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่เอวาลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ เอวาสตอรี่ เมนูง่ายๆ ทำกินทำขายไปกับพี่เอวานะคะ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เอวาด้วยค่ะ